ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอต่อ สิบ ช็อตเด็ดประชุมสภาเวอร์ชั่นขอให้ลุงตู่ลาออก คลิปนี้ไม่มีพากย์ไม่เกี่ยวกับกีฬาแต่ขอจะรวบรวมช็อตสำคัญในสภาที่ไม่ว่าใครก็ต้องดู หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไหนปุ่มแชร์ปุ่ม sub ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ พร้อมนะ ไม่ชอบปิดเลยไป
เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับท่านประธานเป็นบุคคลที่เป็นเลิศในเรื่องที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันสูงสุดครับท่านประธานอันนี้ผมไม่ได้นอกกรอบนะฮะ
ไม่เป็นไร
แล้วก็เป็นผู้ที่เข้มแข็งและมีความสามารถที่จะปกป้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันอย่างไม่มีผู้ใดเทียบเคียงได้
สี่ปีมาเลือกตั้งกันถ้าท่านนายกลาออกท่านนายกคือทำลายระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาเลือกตั้งกันครับแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่ท่านว่าท่านนายกทำอะไรผิดหรอครับท่านนายกผิดกฎหมายข้อไหนท่านนายกผิดรัฐธรรมนูญข้อไหนท่านนายกบริหารราชการบ้านเมืองผิดตรงไหนท่านเอาอะไรมาใส่ผมไม่รู้ผมมาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมเลือกนายกตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ
ที่น้องๆเรียกร้องที่จะให้นายกรัฐมนตรีลาออกช่วยบอกเหตุผลหน่อยได้ไหมคะว่าท่านทำความผิดอะไรท่านทุจริตคอร์รัปชันตรงไหนบริหารบ้านเมืองล้มเหลวอย่างไรบางคนบอกว่าที่มาของนายกก็โดยไม่ชอบมาโดยไม่ชอบแต่ในความเป็นจริงท่านก็มาตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่หรอคะวันนี้ถ้าหาความผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาได้มีเหตุมีผลด้วยหลักการและเหตุผลดิฉันเชื่อว่าพวกเราพอจะรับฟังได้แต่เรายังไม่เห็นประเด็นเหล่านั้นข้อต่อไปในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญทางรัฐสภาของเราเองก็กำลังเดินหน้าในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญเมื่อสักครู่นี้ท่านรองนายกนะคะท่านวิษณุเครืองามขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านก็ได้บอกในส่วนของขั้นตอนของการแก้ไขซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาค่ะส่วนบางคนนะคะน้องๆบางคนบอกให้ยุบสภาเลยนะคะแล้วยุบสภาเลือกตั้งใหม่ล้มกระดานถามว่ามันตอบโจทย์ของปัญหาของประเทศแล้วหรือยังเรายังคงใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่แล้วมันตอบโจทย์กับปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศหรือยังคะส่วนอีกข้อเรียกร้องหนึ่งก็คือในเรื่องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ดิฉันอยากจะสอบถามนิดนึงนะคะว่าที่ผ่านมาสถาบันกษัตริย์เนี่ยทำความผิดอะไรให้กับประชาชนคนไทยเจ็บแค้นหรอทำอะไรความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนไทยบ้างหรือเปล่า
นายกรัฐมนตรีนะครับตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาเป็นได้แค่สี่ปีนะครับแล้วก็ต้องเลือกตั้งใหม่และส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไม่ครบสี่ปีด้วยนะครับแต่คุณประยุทธ์เนี่ยเป็นมาหกปีเต็มแล้วขึ้นปีที่เจ็ดแล้วคุณรู้จักพอได้ไหมนะอิ่มหรือยังการกับการเป็นนายกรัฐมนตรียังไม่อิ่มอีกเหรออำนาจนี้นะครับถ้าคุณรู้จักพอนะครับคุณต้องเสียสละนะครับต้องลาออกอย่าเสพติดอำนาจนะครับบ้านเมืองมันจะได้สงบเรียบร้อยยิ่งขึ้นนะครับถ้าคุณประยุทธ์ลาออกนักศึกษาเอาไหม หยุดชุมนุมนะครับเอากันแฟร์ๆอย่างนี้นะเอาผมแถมไปด้วยคุณประยุทธ์ลาออกใช่ไหมสภายังอยู่นะครับผมลาออกด้วยอีกคนก็ได้เอาไหมนะครับคุณประยุทธ์นะครับ
เครื่องบินตกไม่เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วไม่พิสูจน์กล่องดำครั้งนี้ไม่ยากครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยพิสูจน์เรื่องของการใช้วิทยุสื่อสารของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับในขบวนการที่จะกำหนดเส้นทางเสด็จจะมีการพูดโต้ตอบกันทั้งหมดแล้วผมเชื่อว่าลบไม่ได้นะครับลบแล้วผิดกฎหมายกรรมาธิการต้องไปเอาเรื่องนี้ออกมาให้ได้ลงโทษให้ได้ครับถือว่าเป็นการรบกวนเบื้องยุคลบาทอย่างใหญ่หลวงเลยอย่างนี้นะครับไปโทษผู้ชุมนุมแต่ท่านเองล่ะไม่ปกป้องสถาบันผมต้องกล่าวหาอย่างนี้นะครับท่านพลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบไปสอบเลยครับสอบข้อเท็จจริงให้ได้
ขวางและหยุดขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ซึ่งในข้อเท็จจริงครับท่านประธานครับ รัฐบาลนั้นมีหน้าที่ในการถวายอารักขาให้ขบวนเสด็จไม่ผ่านในเส้นทางที่มีการพิพาทอยู่แล้ว และในข้อเท็จจริง ผู้ชุมนุมเองนะครับก็ได้มีการเคลื่อนย้ายมวลชนจากบริเวณถนนราชดำเนินกลาง เพื่อให้ไม่ให้ขีดขวางขบวนเสด็จจากที่มีการประกาศเป็นหมายกำหนดการไว้ก่อนหน้านี้ ดังนั้นท่านประธานครับจากที่ท่านนายกระบุในญัตติได้สะท้อนให้เห็นครับว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้สำนึกถึงความผิดพลาดในการถวายการอารักขาของตนเองเลย แต่กลับโยนความผิดให้กับประชาชนนำไปสู่การดำเนินมาตรา หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งมีอัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต การใส่ร้ายป้ายสีดังกล่าวครับท่านประธานมีแต่จะเป็นการเติมเชื้อไฟ เติมความรุนแรง และเพิ่มความรู้สึกอยุติธรรมในใจของประชาชน
ครับประการสุดท้ายก็ฝากกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังนักศึกษาด้วยนะครับขณะนี้ไปที่ไหนไปที่ไหนเวลานักศึกษาชุมนุมกันนะครับในผับในบาร์นะครับในร้านอาหารในโรงเรียนต่างๆก็จะมีเพลงฮิตกัน I hear two I hear two เต็มไปหมดนะครับนะผมกราบเรียนท่านประธานครับ
ผมคิดว่าไม่เหมาะนะครับ
มันมันกระทบผมด้วย
ไม่เหมาะครับท่านเสรีวิสุทธ์ฮะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ถอนนะครับ
ไม่มีอะไรผมไม่ได้ด่าใครนี่
ไม่ครับ
ผมเอาคำนักศึกษาเข้ามานะครับท่าน
ไป ไปเอาคำด่ามาพูดต่อนี้ก็ไม่ได้ครับ
ไม่ไม่ไม่มันมันกระทบผมท่านท่านฟังผมก่อน
ท่านไม่ไม่ครับ ท่านถอนนะครับ
ท่าน
ถอนนะครับ
ท่านมันกระทบผมด้วยเพราะผมก็ชื่อดีนะครับ
ไม่ครับไม่ครับเจตนารมณ์
ผมกำลังจะแนะให้ไปที่อื่นเท่านั้นเองนะครับท่าน
ถอนนะครับถอนถอนคำพูดนี้
ผมจะแนะนักศึกษาว่า
ถอนครับ
นะอย่าให้ผม
ท่านครับถอนนะครับ
ครับขอบคุณครับจบครับ
จบไม่ถอนนะฮะก็ถือว่าเป็นคำเสียดสีนะครับ แล้วก็ผู้อภิปรายไม่ถอนนะครับ ก็บันทึกไว้ครับว่าเป็นถ้อยคำที่เสียดสี ซึ่งไม่ควรเอาคำด่าภายนอกมากล่าวครับ
ต้องยอมรับครับว่ารัฐนาวานี้ได้นับถอยหลังลงแล้ว สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเสียสละลาออกเถอะครับ ลาออกเพื่อให้ประชาชนได้นับอนาคตของพวกเขาไปข้างหน้า one two three four five ขอบพระคุณครับท่านประธาน
นักการเมืองบางกลุ่มใช้กระแสเรื่องนี้เป็นเครื่องมือในการเข้าสู่อำนาจพูดตรงๆเลยครับเขาเล่นเรื่องนี้มานานแล้วครับเพื่อใช้สร้างคะแนนนิยมและหาเสียงสร้างมวลชนพวกเราทราบกันดีครับเป้าหมายของเขาไม่ใช่การเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นอะไรที่มากกว่านั้นแน่นอนท่านประธานครับผมไม่เคยโกรธเกลียดเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ออกมาเคลื่อนไหวผมชื่นชมครับเขาออกมาต่อสู้เขารักชาติบ้านเมืองครับเขายากลำบากเขายากจนครับหลายคนเรียนจบมาก็ไม่มีงานทำหลายคนมีงานทำก็ไม่พอกินเขามองไม่เห็นอนาคตของตัวเองวันนี้มีนักการเมืองหยิบยื่นความคิดให้เขาครับว่าเขากำลังจะมีอนาคตที่ดีเขาจะมีอนาคตใหม่แต่อนาคตใหม่ของเขาต้องมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองก่อนเพราะมีสิ่งหนึ่งกดทับเขาอยู่ทำให้อนาคตใหม่ที่ดีของเขามันเกิดขึ้นไม่ได้ผมไม่อยากพูดแต่คนไทยทั้งประเทศรู้ครับมีสภานี้ที่เดียวแหละครับที่ไม่รู้ท่านประธานครับเมื่อนักการเมืองโซเชียลมีเดียและเงินทุนมารวมตัวกันถ้าท่านตัดสามสิ่งนี้ได้ท่านชนะครับแต่ท่านท่านตัดสามสิ่งนี้ไม่ได้ท่านต้องมองทางเลือกอื่นครับผมเลยมีข้อเสนอให้รัฐบาลลองคิดนะครับผมลองสรุปประเด็นอยู่ได้ประมาณห้าข้อห้าทางเลือกหนึ่งท่านนายกรัฐมนตรีลาออกครับตามข้อเสนอของผู้ชุมนุมยอมแพ้ครับยอมรับสิ่งที่คนรุ่นใหม่เสนอยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะถ้าท่านลาออกก็คือท่านยอมรับแล้วครับว่าท่านจะให้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะเขาไม่ได้ร้องแค่ท่านลาออกแน่นอนครับเขาไม่ได้ทะเลาะกับหมาเขาทะเลาะกับเจ้าของหมาท่านเข้าใจไหมครับเพราะนั้นท่านลาออกมันก็ไม่จบ
ชัยวุฒิคำพูดภายนอกที่ผมเตือนไว้นะหลีกเลี่ยงให้อย่าอย่ามาอย่ามาใช้ในนี้ครับ
ขอโทษครับท่านประธานพอดี มันมันอาจจะรุนแรงไปหน่อยของขึ้นของขึ้นครับ
ครับ
ครับขออนุญาต
สุดท้ายถ้าท่านลาออกต้องเลือกนายกรัฐมนตรีกันใหม่ใครจะเป็นครับในภาวะการเมืองแบบนี้ท่านจะรวมเสียงสสในสภาพรรคการเมืองที่มีอยู่ได้ไหม
ท่านโทษครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
และจะมีการต่อรองตำแหน่งกันมากมาย
ครับ ครับ เดี๋ยวมี
รัฐบาลจะอ่อนแอ
คุณวิโรจน์ประท้วงครับชัยวุฒิครับคุณวิโรจน์ประท้วงเชิญ
ท่านประธานครับเมื่อกี้ผู้อภิปราย
เชิญ
พูดคำคำหนึ่งซึ่งผมว่าไม่เหมาะสมกับท่านนายกครับเพราะถ้าเกิดคนฟังจะรู้ว่าเป็นการเปรียบเทียบท่านนายกเป็นหมาครับผมขอให้ถอนคำว่าหมาครับเพื่อให้เกียรติท่านนายกรัฐมนตรีด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับนายกไม่ประท้วงก็ไม่เป็นไรครับครับครับเชิญต่อให้จบนะจบ
ประเด็นที่ท่านกล่าวหาว่ากล่าวว่าผมต้องลาออกเพราะผมบริหารประเทศล้มเหลวถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กับปี สองร้อยห้าสิบเจ็ด มีการชุมนุมมีใครหล่อไหมครับมีการทำความผิดหรือเปล่าครับนะอย่าลืมนะผมไม่กล่าวอ้างถึงใครทั้งสิ้นและตอนนี้คนเหล่านั้นอยู่ที่ไหนครับเรื่องต่อไปนะครับเรื่องกรณีการชุมนุมผมรักลูกหลานทุกคนผมรักเด็กนิสิตนักศึกษาทุกคนนั่นคือพลังของแผ่นดินในวันข้างหน้าแต่เราควรจะสร้างความเข้าใจกันได้ไหมครับบทบาทอะไรอยู่ตรงไหนใครใครที่จะชี้นำในทางที่ถูกต้องในทางที่สงบไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามผมถือว่าทุกคนคือเสียงหนึ่งของคนไทยของประเทศไทยผมยอมรับฟังท่านก็เห็นอยู่แล้วสังคมก็มีปัญหานะครับผู้หญิงก็มีปัญหาในโทรศัพท์ขึ้นมาทุกชั่วโมงในสิ่งที่ไม่ควรจะแพร่ออกมาไม่ว่าจะชวนเที่ยวไม่ว่าจะนัดแนะไม่ว่าจะขายหวยบอกหวยนี่แหละครับคือสิ่งที่จะสร้างสังคมไทยให้เราเข้มแข็งอย่างที่ท่านว่าท่านเคยไหมว่าที่จะให้ประชาชนนั้นลดการลดการซื้อสลากกินรวบผมไม่เคยได้ยินแต่สิ่งเหล่านี้ทำให้เงินต่างๆที่เขามีอยู่แล้วที่น้อยอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งน้อยใหญ่ผมคิดว่าเราก็คงต้องสร้างความคิดหลักคิดตรงนี้ไปบ้างแต่ก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะนำไปปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินะครับผมจะกลับเรียนชั้นต้นเพียงเท่านี้เพราะว่าท่านผมก็ฟังท่านมาสองวันเต็มๆนะครับ
และนี่คือขอบสภา Top สิบ หากดูและชอบใจโปรดแชร์ไปเพื่อคนไทยทั้งผองครับ
ต้องเข้าใจก่อนครับว่าท่าทีที่ตรงไปตรงมาที่เราไม่คุ้นเคยจนกลายเป็นความเกรี้ยวกราดในบางครั้งเป็นเพราะพวกเขาถูกกดทับด้วยอำนาจนิยมทั้งในครอบครัวโรงเรียนสังคมและวัฒนธรรมกับสังคมที่ชายเป็นใหญ่สังคมที่ให้อภิสิทธิ์กับผู้เกิดก่อนระบบเส้นระบบอุปถัมภ์ระบบโซตัสที่ถ้าบอกแล้วเขาต้องเชื่อเล่าให้ฟังแล้วเขาต้องซึ้งสั่งให้ทำก็ต้องทำห้ามถามห้ามสงสัยตอบไม่ตรงก็ไม่ได้สังคมที่ผู้ชุมนุมเติบโตขึ้นมาผมยืนยันครับท่านประธานลายล้อมพวกเขาด้วยข้อมูลและข้อเท็จจริงที่เขาสามารถสืบค้นได้ไม่ได้อยู่ในสังคมที่อุดมไปด้วยอารมณ์แบบคนรุ่นเก่ารุ่นก่อนอีกต่อไปละครตบจูบที่ผู้ใหญ่ดูอย่างสนุกสนานและไม่คิดอะไรในอดีตปัจจุบันพวกเขาตั้งคำถามครับว่าการจับนางเอกไปขังเนี่ยแล้วข่มเหงกันขนาดนี้จะไปรักกันลงคอได้ยังไงหรือต่อให้ผู้ใหญ่ในวันนี้บอกกับพวกเขาว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดแบบอารมณ์เลยฮะเขากลับถามผู้ใหญ่ว่าต้องเดินตามระยะกี่เมตรหมาถึงไม่กัดผู้ใหญ่ไปบอกว่าต้องอาบเนี่ยฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนเด็กรุ่นนี้ถามว่าน้ำร้อนที่ว่าเนี่ยกี่องศาและเกิดน้ำร้อนลวกแล้วจะใช้ยาอะไรสารเคมีตัวไหนที่จะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการเยียวยาเขาอยู่กับข้อมูลเขาไม่ได้อยู่กับอารมณ์อีกต่อไปอีกแล้ว
ไทยต้องช่วยกันทำลายกระนำมันซะ อัดมันเข้าไปอย่าเก็บมันเอาไว้